เจ้าของธุรกิจนี้เดิมทีแข่งกับราคาครับ และขายไม่ออกกำไรก็น้อยราคาก็น้อยยอดก็ตก ตอนนี้อะครับเขาไม่แข่งกับราคาแล้ว เขาเพิ่มราคาด้วยกำไรก็มีมากขึ้น แล้วยอดนะครับเพิ่ม 3-4 เท่าเลยนะครับ นี่คือลูกศิษย์ผมคุณภูมิครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขานะครับว่าเขาคิดยังไงเขาทำยังไง แล้วเขาเอาเทคนิคต่างๆเนี่ยไปใช้ยังไง แล้วไม่ต้องแข่งกับราคาเลย มาเจอกันครับ คุณภูมิครับ สวัสดีครับคุณภูมิ
สวัสดีครับ
ลองแนะนำตัวก่อนดีกว่า จะได้ทุกคนรู้จักคุณภูมิ
ครับชื่อภูมินะครับภูมินวลจันทร์นะครับชื่อจริงทำเกี่ยวกับใบอนุญาตทำงานและงานต่างด้าวครบวงจรครับผม
คุณภูมิครับ ลองบอกเรื่องผลลัพธ์ได้ไหมหลังเข้าการเรียนใช่ไหมมีผลลัพธ์อะไรบ้าง รู้สึกยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอนแรกนะครับก็ที่ตัดสินใจมาเรียนก็ชื่นชอบลักษณะท่าทางของคุณเดฟนะครับในการที่พูดคุยหรือว่าการขายเทคนิคต่างๆที่ลงใน Facebook นะครับแล้วก็พอได้มาเรียนจริงๆก็รู้สึกว่าคุณเดฟเนี่ยเป็นคนที่มี energy นะครับแล้วก็มี framework มีหลักการง่ายๆนะครับที่ทำให้เราเอาไปจดจำและไปประยุกต์ใช้โดยที่ใช้ได้จริงในทางปฏิบัติจริงๆครับเพราะว่าเท่าที่ทราบคือคุณเดฟเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับการขายนะครับเป็นคนที่เริ่มต้นตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับและทำจนประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็มีอะไรที่จับต้องได้อย่างชัดเจนนะครับผมก็เลยมาเรียนกับคุณเดฟนะครับแล้วก็ใช้หลักการเนี่ยในการที่พัฒนาตัวเองนะครับเปรียบเทียบกันว่าจริงๆเราก็เรียนมาหลายเจ้าแล้วครับแต่ว่ารู้สึกว่าประทับใจคุณเดฟมากที่สุดนะครับก็เลยพยายามที่จะเอาหลักการที่คุณเดฟสอนนะครับลักษณะท่าทางต่างๆเนี่ยมาประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็ลองทดลองทำดูก็ปรากฏว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเยอะเลยครับ
อืม แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงครับที่บอกว่าดีขึ้นมีเบอร์มีอะไรให้ไหมเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรให้ลองแชร์หน่อยที่ว่าผลลัพธ์รู้ได้ไงว่าดีขึ้น
ก็เมื่อเปรียบเทียบกับถ้าเป็นช่วงนี้ครับของปีที่แล้วนะครับคือยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ2เท่าถึง3เท่าได้นะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วจากการที่เรียนกับคุณเดฟแล้วเอาไปใช้ระยะเวลาประมาณ3เดือนครับ
โอ้สุดยอดมากเลยแล้วก็สมมติเดิมทีอะเวลาคนเขาทักเข้ามานี่ก่อนที่เราเรียนเนี่ยถ้าทักมา10คนคุณปิดได้กี่เจ้าแล้วตอนนี้ทักมา10ปิดได้กี่เจ้า
ก็ตอนนี้ครับถ้าทักมาเนี่ยโอกาสปิดได้สูงถึง 70% เลยครับจากแต่ก่อนก็ประมาณสัก 40-30% นะครับ
happy ไหม happy ไหม
happy ครับก็รู้สึกว่าสิ่งที่เรียนมาเนี่ยสามารถเอาไปใช้และได้ผลนะครับจริงๆก็ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรแค่หยิบไปบางส่วนแค่นั้นก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วครับอย่างเช่นเรื่องของ energy ที่คุณเดฟบอกว่าเอ้ยเราต้องมีมากกว่าคนที่เราจะคุยด้วยนะครับและเรื่องของลักษณะอย่างเช่นถ้าเราไม่ได้เจออย่างเช่นถ้าลูกค้าทักมาทางออนไลน์เนี่ยครับก็ต้องมีน้ำเสียงที่ทำให้เขารู้สึกเชื่อถือนะครับแล้วก็ต้องมี energy ประมาณนี้ครับ
อื สุดยอดมากเลยอ่ะคุณภูมิเดี๋ยวเราย้อนหลังไปนิดนึงนะก่อนที่เข้ามาเนี่ยติดปัญหาอะไรอยู่ทำไมบอกว่าเฮ้ยเราต้องไปเรียนปิดการขายคุณภูมิก็ทำกิจการมากี่ปีแล้วนะตอนนี้
ผมทำมาเป็น10 ปีแล้วครับ
10 ปีแล้วใช่ไหมกิจการก็โตมาแล้วทำไมมาบอกว่าเฮ้ยเรายังติดปัญหาติดปัญหาอะไรครับแล้วคืออะไรครับขอรายละเอียดตรงนี้หน่อย
จริงๆนะฮะก็คือทุกธุรกิจครับพอเราทำมาถึงจุดๆหนึ่งอะครับก็จะเริ่มมีคู่แข่งความแตกต่างของธุรกิจก็คือว่าเราจะทำยังไงนะครับที่สามารถแก้ปัญหาลูกค้าแล้วก็สื่อสารให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อถือได้แล้วก็มั่นใจได้ก็ประโยคที่คุณเดฟชอบพูดก็คือปิดการขายแบบพรีเมียมอันนั้นคือตกใจผมที่สุดแล้วครับ
และเดิมทีอ่ะปัญหาอะไรก่อนที่เรามาฟังเรื่องพรีเมียมอ่ะปัญหาคืออะไรว่าเฮ้ยเนี่ยมันแบบไม่สบายใจไม่ชอบเลยในธุรกิจคุณอยากจะแก้ปัญหาอะไรก่อนที่เข้ามาเรียน
ทุกธุรกิจครับมันจะแข่งขันกันด้วยราคาซึ่งลูกค้าจะสนใจเรื่องราคาอย่างเดียวแต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะสื่อสารให้ลูกค้าเห็นถึงความแตกต่างความโดดเด่นตรงนี้ครับที่เราจะสามารถสื่อจุดแข็งของเราได้นะครับแล้วก็ขายในราคาที่เราสูงกว่าหรือดีกว่าพร้อมคุณภาพที่ดีกว่าด้วยครับ
เดิมทีคุณภูมิแข่งกับราคามากแต่เดี๋ยวนี้ไม่แข่งกับราคาแล้วเพิ่มราคาด้วยพรีเมียมด้วยถูกไหม
ใช่ครับก็คือตอนนี้เราเน้นเรื่องของภาพลักษณ์นะครับแล้วก็เรื่องของการบริการนะครับแล้วก็การทำการตลาดที่ตรงกลุ่มเป้าหมายของเรามากขึ้นครับ
โอ้ดีมากเลยและเดิมทีอะกลุ่มเป้าหมายเนี่ยคุณบอกว่าทำการตลาดนี่ถูกเป้าหมายมากขึ้นถูกได้ยังไงครับตอนนี้เดิมทีมันไม่ค่อยถูกแล้วทำไมตอนนี้ถูกอ่ะ
หนึ่งก็คือที่เราจะวาง position เราก่อนนะฮะว่าเราเป็นแบบไหนแล้วคำพูดที่เราสื่อสารไปเนี่ยเราต้องการสื่อสารไปที่กลุ่มไหนซึ่งถ้าเกิดคำพูดเราต้องการวางในกลุ่มที่เป็นพรีเมียมหรือว่าอยากได้การบริการที่ดีนะครับเราก็ต้องพูดหรือสื่อสารไปที่กลุ่มนั้นเป็นหลักนะครับโดยเราก็ต้องมานั่งคิดว่าเสียงในหัวของกลุ่มลูกค้ากลุ่มนั้นเขาคิดอะไรอยู่นะครับแล้วก็หาทางแก้ปัญหาให้เขา
อ่าไอ้ยคุณภูมิคุณภูมิอยากให้ความลับบทนะนี่เป็นความลับของคุณแล้วนะแล้วไปเรียนมาจากไหนคุณภูมิวันนี้อันนี้ไปเรียนมาจากไหน
เรียนมาจากคุณเดฟนี่แหละครับ
เรียนมาจากไหนนะ
คุณเดฟครับ
<laughs> ได้ได้ผมล้อเล่นผมล้อเล่นนะโชคดีด้วยโชคดีผมดีใจมากเลยเวลาคุณภูมิหลายคนอ่ะผมสอนแต่ไม่ฝึกแต่คุณภูมิอ่ะเอาไปฝึกคือผลลัพธ์ที่คุณภูมิได้ก็เป็นเพราะว่าคุณภูมินะเอาข้อมูลไปเอาไปฝึกแล้วเอาไปฝึกเยอะไหม
ฝึกเยอะไหมครับก็คือจริงๆ framework ของคุณเดฟเนี่ยฟังเหมือนง่ายนะฮะแต่ว่าลึกซึ้งฮะแล้วมันต้องใช้ความชำนาญใช้สัญชาตญาณพอสมควรแต่ว่าอย่างน้อยเราจะมี framework อยู่ในใจแล้วอย่างนี้ PRS เนี่ย Problem Result Solution เราก็จะมีอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลา
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มัน trigger ออกมาโดยอัตโนมัตินะครับตรงเนี้ยต้องใช้ความชำนาญและความฝึกฝนนะครับ
อืมดี ดีผมชอบมากวิธีฟังแบบนี้คือผมอยากจะแบบนี้ไงคุณรู้สึกไหมว่าเราอะสอนให้คุณวิธีคิดหรือว่าเราสอนให้บอกให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบไหนคุณคิดว่า
สอนวิธีคิดครับสอนกรอบความคิด
แล้วคุณว่าสอนวิธีคิดดีกว่าไหม
ดีกว่าครับ
อืม
ดีกว่าเพราะว่า มันสามารถต่อยอดและประยุกต์ได้กว้างกว่าแต่ถ้าสอนแบบจับมือทำเนี่ยพอสักพักตลาดเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราจะไปไม่ถูกแล้วครับ
แล้วคุณคิดว่าคุณเมื่อกี้คุณบอกใช่ไหมคุณภูมิบอกว่าก็ไปเรียนมาจากหลายคนแล้วตอนนี้คุณก็เรียนมาแล้วคุณเห็นคลิปเราผ่าน Facebook เข้ามาเรียนแล้วข้อแตกต่างที่คุณเห็นว่าผมให้มีอะไรบ้างลองไล่มาให้ผมหน่อยสิ
ข้อแตกต่างนะครับผมว่าคุณเดฟจัดระเบียบการสอนดีแล้วก็มี framework ที่จดจำได้ง่ายและก็เป็นระบบที่ผมดูนะแต่ถ้าเกิดเหมือนผมไปเรียนทั่วไปมันจะค่อนข้างที่จะลอยๆส่วนหนึ่งนะก็คือพูดไปพูดไปบางทีเราจับประเด็นไม่ได้แต่ผมชอบวิธีการแบบนี้นะก็คือด้วยส่วนหนึ่งที่ผมก็เป็นสายพวกวิศวะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะชอบที่มันเป็นอะไรที่สามารถเขียนเป็น framework นั้นได้แล้วก็มาดูคล้ายๆแผนผังนะครับดูแผนที่ว่าตรงนี้ต้องไปตรงนั้นนี่นี่นี่แล้วก็จับพวกเนี้ยมาประยุกต์แล้วดูว่าไอ้ปัญหานี้ลูกค้าคนนี้เราจะใช้ framework ตรงไหนอะไรยังไงในการแก้หรือในการสื่อสารในการทำการตลาดเนี่ยฮะก็คือเป็นสิ่งที่แตกต่างแล้วก็อีกอย่างนี้ที่ผมสังเกตได้คือคุณเดฟเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจสอนจริงๆฮะคือผมเรียนนี่คือแบบ2 ชั่วโมงอย่างต่ำมีแต่ต่อครับไม่มีขาด
โอเคแล้วชอบ
ถ้ามีเวลาเยอะนี่เกคงไป3-4 ชั่วโมงยังสอนได้นะครับเป็นคนที่ energy เยอะจริงๆฮะ
<laughs> ดีดีไม่ผมก็ชอบนะผมก็ชอบสอนเวลาคุณภูมิเอาไปฝึกแล้วแชร์ win แชร์อะไรคุยกันเราก็ชอบมันก็แบบเหมือนว่าเวลาเราให้ความรู้ไปแล้วก็ลูกศิษย์เขาไปฝึกเราก็ชอบใช่ไหมแล้วคุณก็ได้ผลลัพธ์มันก็เป็น win-win กันโอเคดีมากดีมากคุณภูมิครับผมอยากจะขอสอบถามนิดหนึ่งก่อนที่เข้ามาเรียนเนี่ยบางทีมันก็มีคนใช่ไหมเสียงในหัวเฮ้ยเราก็เรียนมาเยอะแล้วใช้จ่ายคอร์สต่างๆแล้วนู่นนี่แล้วเสียงในหัวของคุณภูมิมีอะไรบ้างตอนนั้นแล้วก็คุณเผชิญหน้าเสียงในหัวยังไงตัดสินใจมาเรียนครับ
ก็อย่างที่บอกว่าผมมีปัญหาเรื่องของสงครามราคาและอีกอย่างหนึ่งสำหรับคุณเดฟผมก็รู้สึกว่าผมดูท่าทางแล้วน่าเชื่อถือได้ไหมประมาณเนี้ย
อืมเวลาดูคลิปมาคุณก็บอกเอ้ยเชื่อถือได้ไหมและทำไมเชื่อถือครับทำไมเห็นว่าเอ้ยไม่แน่ใจว่าใช่แล้วเชื่อถือแล้วทำไมตัดสินใจลงครับไม่เคยรู้จักกันเลยใช่ไหมเคยรู้จักกันไหมไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับ
เออทำไมอ่ะทำไมเห็นคลิปเอ๊ะไม่รู้เชื่อใจได้เปล่าก็ทำคอร์สมาตั้งเยอะแล้วทำไมนี่จะแตกต่างกันขอเล่าฝั่งนั้นให้ผมฟังหน่อยผมก็ไม่เคยถามนะอยากรู้บ้างเหมือนกัน
ผมก็เจอปุ๊บผมก็ดูคลิปตอนแรกดูคลิปใช่ไหมฮะลองเข้าไปดูหน่อยหนึ่งแต่ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะฮะพอสักพักมีขึ้นมาอีกผมก็ดูอีกดูทุกวันจนรู้สึกว่าอยากฟังตัวจริงอยากรู้จักเขาจริงๆแล้วเพราะว่าเขาพูดอะไรแต่ละอย่างนี่คือแบบมันใช่อ่ะจากประสบการณ์เราที่เราผ่านๆมาเรารู้ว่าคนคนนี้คือทำจริงๆปฏิบัติมาจริงๆเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ส่วนหนึ่งนะเราทำลองผิดลองถูกมาเราก็พอรู้ว่าเอ้ยใครเป็นยังไงจากการที่เราฟังทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเรารู้แล้วว่าคนเนี้ยจริงๆ
อืม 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 อืม
รู้จักแล้ว
แล้ว
ก็เลยทักมา
โอ้ดีดีดีที่ทักมาไหมดีไหมที่ทักมา
<laughs> ดีครับดี
ยิ้มเลยตอนนี้ยอดเพิ่มมากี่เท่านะ2 เท่า3 เท่ากี่เท่านะ
2-3 เท่าเนี่ย
นะดีดีตบมือตบมือให้ตบมือให้เก่งครับเก่งครับคุณภูมิตอนนี้คุณภูมิถ้ามีคนอื่นเขาฟังอยู่ตรงนี้อะเขาก็บอกเฮ้ยไม่แน่ใจเฮ้ยเราก็แข่งกับราคาเหมือนกันเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเชื่อถือได้ไม่ได้ไม่รู้เราก็ทำคอร์สมาเยอะแยะแล้วคุณภูมิมีคำพูดให้เขาอะไรบ้างไหนลองเชิญบอกเลยครับ
ก็อยากให้ลองเปิดใจครับแล้วก็ลองมาเรียนดูนะครับเพราะว่าคุณเดฟเนี่ยแตกต่างจริงๆอย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องความตั้งใจผมให้เกินร้อยฮะเป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีจิตวิญญาณเป็นคุณครูหรือเป็นอาจารย์สูงนะครับแล้วก็มีแถมตลอดครับไม่มีขาดมีโบนัสให้ตลอด แกก็จะมีโบนัสให้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพูดคุยได้เลยครับก็คือคลาสที่เราเรียนกันเนี่ยก็จะมีการสอนนะครับแล้วคุณเดฟก็จะเปิดให้แต่ละคนสอบถามนะครับก็สามารถติดตรงไหนหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้นะครับคุณเดฟก็จะเป็นคนที่ก็คือแบบมีความตั้งใจในการตอบ ในการที่จะสอนให้คนคนนั้นเข้าใจในคลาสเองก็ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะครับเรียนก็แรกๆผมอาจจะแบบคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ introvert นิดหนึ่งแต่พอเรียนไปเรียนไปปุ๊บเราเริ่มพูดคุยได้มากขึ้นนั่นขึ้นเพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะว่าคุณเดฟก็จะถามเราตลอดนะครับจะเรียกชื่อถามทุกคนเรียกชื่อถามทุกคนนะครับทำให้เรามีส่วนร่วมแล้วก็เราได้ทั้งเรื่องของทฤษฎีที่จับต้องได้จริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติแล้วก็สามารถถามคำถามในคลาสเรียนถ้าใครติดปัญหาตรงนี้นะครับผมว่าเป็นโอกาสที่ดีให้ลองเปิดใจลองมาเรียนดูนะครับผม
อืมสุดยอดมากขอบคุณมากครับคุณภูมิครับคุณภูมิตอนนี้ถ้าใครอยากติดต่อคุณภูมิติดต่อได้ที่ไหนอ่ะคุณก็ทำกิจการทำใบอนุญาตใบอะไรใช่ไหมติดต่อได้ที่ไหนไหนลองบอกมาเลยครับมีช่องทางอะไรบ้างครับ
ครับเราก็จะมีช่องทางนะครับบริษัท Fast and Easy นะครับถ้าเป็น Facebook ก็ search คำว่า Fast Fast ที่แปลว่าเร็วนะครับแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ AND N นะครับแล้วก็เว้นวรรค Easy นะครับก็จะขึ้นชื่อบริษัทแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ 0816961649 นะครับ
โอเคคุณภูมิขอบคุณมากครับขอให้โชคดียอดเพิ่มอีกนะทั้งปีนี้เลยนะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับคุณภูมิ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ